สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆนะคะพับเหรียญโปรยทานนะคะ จะเป็นลายดอกกุหลาบรูปแบบใหม่ค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะคะ สวยงามน่ารักมากๆเลยค่ะ เราใช้ริบบิ้นทูโทนนะคะ ก็จะเป็นสีเหลือบแบบนี้นะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆ มือใหม่ทำได้นะคะ อันนี้จะเป็นสีเดียวค่ะ ตาละคังนะคะ ก็สวยงามน่ารักมากๆเหมือนกันเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีนะคะ วันนี้นะเราใช้ริบบิ้นตาละคังนะคะ เบอร์2ค่ะ กรรไกร ไม้บรรทัด เหรียญบาทค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นนะคะ ทั้งหมด4เส้นนะคะเพื่อนๆ ความยาวค่ะ 48 เซนค่ะ แล้วทำการนะคะตัดปลายนะคะ ให้ปลายแหลมแบบนี้นะ หลังจากนั้นนะคะเราจะจับปลายด้านหนึ่งนะคะ ให้เสมอกันค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วพับลงมานะคะ 10 เซนค่ะเพื่อนๆ แบบนี้ค่ะ เราจะพับลงมานะคะ 10 เซนนะคะ จุดที่เราพับนะคะ เราจะกดบีบให้เป็นรอยเลยค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาขึ้นฐาน4กันค่ะ โดยที่เราจะวาง3เส้นไว้ก่อนนะคะ ถือเส้นที่1ไว้แล้วเราจะให้เส้นสั้นอยู่ด้านบนนะคะ ทั้ง4เส้นด้วยนะ เส้นที่2ค่ะนำมาคล้องเส้นที่1เลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เส้นที่3ค่ะ เราจะคล้องนะคะจากด้านล่างขึ้นด้านบนเลย แบบนี้นะ เส้นที่4ค่ะ เราจะสอดผ่านเข้าช่องของเส้นที่1ให้ออกมาด้านหน้า แบบนี้นะ ออกมาด้านหน้านะ เสร็จแล้วนำปลายของเส้นที่3นะคะ วกออกมาค่ะ แล้วดันเส้นที่4กลับเข้าไปให้ชิดเลยค่ะ เสร็จแล้วดึงเส้นที่1ตามลงมาค่ะ แล้วดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ ต่อมาเราจะเอาเหรียญบาทมาวางเลยค่ะ แล้วทำการนะคะ เก็บล็อกเหรียญนะคะ โดยใช้เส้นสั้นนะคะ ทั้ง4มุมนะ เราจะเริ่มจากทางด้านขวาก่อน ให้พับมาทางด้านซ้าย ด้านล่างค่ะ พับขึ้นด้านบน ด้านซ้ายพับมาทางด้านขวา ด้านบนนะคะ เวลาเราพับนะคะ เราจะสอดณจุดนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วกดบีบให้กระชับอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะ หลังจากนั้นเราจะพลิกกลับด้านค่ะ เราจะทำการนะคะสอดเก็บปลายนะคะเส้นสั้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ เริ่มจากด้านบนนะเราพับสอดเก็บเลยค่ะ แล้วกดบีบตรงสันตรงนี้นิดนึงเพื่อให้เกิดความกระชับค่ะ ทำแบบนี้นะคะทั้ง4เส้นเลยนะ พับสอดเก็บเลยค่ะ กดบีบนิดนึง ทำให้ครบเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะตอนนี้นะคะเราจะได้นะคะ ออกมาเป็นแบบนี้แล้วนะหลังจากนั้นนะคะเดี๋ยวเราจะทำการนะคะตัดปลายนะคะทั้ง4เส้นก่อนเลย บอกทริคเล็กๆนิดนึงเวลาเราตัดปลายเราจะไม่ตัดเสมอเส้นขอบตรงนี้นะคะเราจะไม่ตัดเสมอ เราจะให้เลยออกมาอีกสักนิดนึงนะคะ เพราะเดี๋ยวเวลาเราทำขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะง่ายหน่อยนะคะ เราก็จะตัด ให้เหลือออกมานิดนึง ลักษณะนี้ค่ะ นะคะทั้ง4มุมเลยนะ ตัดให้เหลือบออกมานิดนึง แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วตอนนี้เราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะมีการเหลือบออกมานิดนึงนะคะแบบนี้นะทั้ง4มุมเลยนะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราจะใช้ริบบิ้นด้านบนก่อนนะคะเราจะใช้ริบบิ้นด้านบน เราจะจับริบบิ้นด้านบนนะคะพับไปทางด้านหลังค่ะแบบนี้นะ จับริบบิ้นด้านบนพับไปทางด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้น นะคะเราโค้งลงด้านล่างลักษณะนี้นะคะโค้งปลายริบบิ้นลงด้านล่าง แล้วมาสอดด้านข้างค่ะบนที่เราตัดนี่นะคะริบบิ้นปลายที่เราตัดเราจะเสียบอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ เสียบอยู่ด้านบนแบบนี้ เอาใหม่นะคะ ริบบิ้นด้านบนพับไปทางด้านหลังค่ะนิ้วชี้กดประคองไว้ เราจะลูดมือไปที่ปลายริบบิ้นแล้วโค้งลงด้านล่างแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะนำมาสอดปลายริบบิ้น ตรงนี้ค่ะจุดที่เราตัดที่เราเหลือบมานิดนึงตรงนี้นะคะเราสอดเข้าไป เวลาสอดเข้าไปแล้วก่อนที่เราจะดึงนะคะเราจะใช้นิ้วโป้ง เราจะใช้นิ้วโป้งนะคะกดตรงเนี้ยตรงที่เราตัดเล็กๆตรงเนี้ยค่ะ กดไว้ ลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จะมาดึง ที่เราทำแบบนี้นะคะเรากันเพื่อไม่ให้ริบบิ้นตรงที่เราตัดสไลด์ออกมานะคะ เนี่ยค่ะเรายังกดไว้อยู่นะ ก็จะได้ริบบิ้นออกมาเป็นแบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็จะปล่อย แล้วเราจะทำแบบนี้นะคะทั้ง4มุมเลยค่ะ หมุนนะคะ ริบบิ้นด้านบนพับไปทางด้านหลังค่ะนิ้วชี้กดประคองไว้ นำมือค่อยๆลูดไปทางปลายแล้วโค้งปลายลงด้านล่างแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะสอดริบบิ้นนะคะตรงด้านซ้ายตรงด้านขวาตรงนี้ค่ะ เราสอดเข้าไปแล้วก่อนที่เราจะดึงนะคะ เราจะใช้นิ้วโป้งกดตรงที่ เราตัดไว้ตรงนี้นิดนึงกดไว้แบบนี้นะคะเรากดไว้ เสร็จแล้วเราค่อยดึงค่ะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยบางทีริบบิ้นมันจะสไลด์ออกนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะ ทำให้หมดเลยค่ะ ริบบิ้นด้านบน ริบบิ้นด้านบนนะคะพับมาทางด้านหลังแบบนี้นะ ปลายโค้งลงด้านล่างแล้วสอดค่ะ ก่อนดึงนะคะเราจะกดด้านหลังนิดนึงแล้วดึงค่ะ หมุนนะคะเส้นสุดท้ายค่ะตรงนี้มันจะมีเส้นนี้อยู่เราจะจับพลิกลงมานะคะ เพื่อสะดวกการทำนะคะแล้วก็จับริบบิ้นด้านบนพับไปทางด้านหลัง ปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่างนะคะปลายริบบิ้นโค้งลงด้านล่างแล้วสอดค่ะ แล้วกดด้านล่างไว้นิดนึงก่อนแล้วค่อยๆดึงค่ะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วเราก็จะดูว่ามุมไหนที่ยังไม่กระชับนะคะเราจะทำการดึงให้กระชับนะคะทั้ง4มุมเลยนะจับดึงแบบนี้นะคะ ดึงทั้ง4มุมเลย เสร็จแล้วตอนนี้เราจะมาทำตรงเกสรกันค่ะ ตรงเกสรนะคะเดี๋ยวเราจะเริ่มจากทางซ้ายก่อนเราจะจับทางซ้ายยกขึ้นค่ะ พอจับทางซ้ายยกขึ้นแล้วเราจะตามด้วยด้านล่าง แล้วก็ตามด้วยด้านขวาแล้วก็ค่อยมาจับที่ด้านบนนะคะเราจะหมุนเป็นลักษณะวงกลมแบบนี้นะคะ เรามาเริ่มนะคะเราจะจับริบบิ้นยกขึ้นค่ะ ยกขึ้นแบบนี้เลย นะคะจับแล้วก็ยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วด้านล่าง เราจะจับยกขึ้นมาทับค่ะแบบนี้นะคะเป็นเส้นที่2ด้านขวาค่ะจับยกขึ้นมาทับเลยเป็นเส้นที่3แบบนี้นะ ด้านบนค่ะเราจับนะคะ เราจับด้านบนแล้วก็ ขึ้นมาทับแบบนี้เลยเป็นเส้นที่4นะคะตอนนี้เท่ากับเราจับได้4เส้นแล้วนะคะ เราก็จะทำการเปลี่ยนมือนะคะเวลาเสร็จแล้วเราจะหมุนเกสรเราจะทำการเปลี่ยนมือเอามือขวามาจับแทน นะคะแล้วค่อยๆรวบให้เขาอยู่ใน ระนาบเดียวกันแนวเดียวกันนะคะแบบนี้นะ เราจะค่อยๆรวบเขานะคะ พอหลังจากเรารวบแล้วเราจะทำการหมุนนะคะ5ครั้งนะคะ ตอนนี้เราตั้งอยู่แบบนี้นะคะ ตอนนี้เราตั้งแบบนี้อยู่ เราก็จะหมุนโดยที่มือซ้ายเราหมุนลงมือขวาเราก็จะจับตัวริบบิ้นหมุนลงนะคะ เราจะหมุนฐานไป5ครั้งนะคะ นับไปเลยนะ5ครั้งเริ่มจากครั้งที่1แบบนี้นะ ครั้งที่2ครั้งที่3ครั้งที่4แล้วก็ครั้งที่5ค่ะ5ครั้งค่ะแบบนี้ค่ะ ก็จะได้นะคะตรงเกสรจะเป็นลักษณะแบบนี้แล้วนะ หลังจากนั้นนะคะเราจะจับปลายนะคะมาหนีบไว้ที่นิ้วนางกับนิ้วก้อยลักษณะนี้ เสร็จแล้วเรานำเส้นด้านบนยกขึ้นมาค่ะ พอยกขึ้นมาแล้วนะคะตามแนวริบบิ้นเราจะจับริบบิ้น ยกขึ้นแบบนี้ใช่ไหมคะแล้วก็พับลงมา พับลงมานะคะแล้วเราก็จะพลิกริบบิ้นกลับด้าน ให้เป็นริบบิ้นให้ออกมาลักษณะไขว้กันแบบนี้นะคะ เอาใหม่นะ ริบบิ้นตามแนวนะคะเราจับยกขึ้นตรงๆแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพับปลายริบบิ้นลงด้านล่าง แล้วก็พลิกริบบิ้นกลับด้านค่ะ ริบบิ้นกลับด้านก็จะออกมาเป็นลักษณะไขว้อย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วจุดที่เราสอดนะคะเดี๋ยวบอกจุดสอดนิดนึงก่อน จุดที่เราสอด ตรงนี้ค่ะ ตรงช่วงโค้งกีบตรงนี้นะคะโค้งกีบตรงนี้ เรามองต่ำลงมาตรงนี้จะมีลักษณะคล้ายๆสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นมุมสามเหลี่ยมเราจะทำการสอดตรงๆตรงนี้ลงไปเลยนะคะ สอดเข้าไปในนี้นะคะเดี๋ยวจะเอาริบบิ้นต่างสีนะคะสอดให้ดู สังเกตกีบตรงนี้นะคะกีบมีซ้ายมีขวาแบบนี้นะคะตรงนี้มีสามเหลี่ยม เราจะสอดตรงนี้ตรงๆเข้าไป นะคะริบบิ้นก็จะออกมาทางด้านล่างแบบนี้นะคะ จุดที่เราสอดเราจะสอดจุดนี้ประจำนะคะ ริบบิ้นตรงนี้นะ ทำใหม่นะคะ เราจะจับริบบิ้นด้านบนยกขึ้นมาตรงๆแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับปลายริบบิ้นลงด้านล่างแบบนี้นะ แล้วพลิกริบบิ้นกลับด้านค่ะให้เป็นลักษณะไขว้กันแบบนี้นะ เสร็จแล้ว นำปลายมาสอดเลยค่ะ ตรงๆลงมาเลย เรายังไม่ดึงให้สุดนะคะเราแค่พอกระชับก่อนตรงนี้นะคะ แบบนี้ แล้วหมุนก่อนค่ะ หมุนมาทีนึง แล้วทำเหมือนเดิมเลยค่ะ จับริบบิ้นยกขึ้น จับตรงๆแบบนี้ แล้วพลิกริบบิ้นลงมาด้านหน้าแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วพลิกริบบิ้นกลับด้าน ให้มีลักษณะไขว้กันแบบนี้ นะคะ แล้วนำปลายมาสอดค่ะจุดที่บอกนะคะ ริบบิ้นออกทางด้านล่าง ก็จะได้วงๆแบบนี้นะคะเราจะได้วงๆแบบนี้ เดี๋ยวเราจะประดึงเข้าทีหลังนะคะตอนนี้เราทำแบบนี้ไว้ก่อน หมุนมาทางซ้ายทีหนึ่ง ริบบิ้นเส้นบนค่ะจับขึ้นยกขึ้นมา แล้วพับริบบิ้นมาทางด้านล่างมาทางด้านหน้าแบบนี้ นะคะ เสร็จแล้วพลิกริบบิ้นกลับด้านทีหนึ่งค่ะให้เป็นกากบาทกันแบบนี้นะคะ แล้วนำมาสอดค่ะจุดที่สอดนะคะจุดที่บอกเมื่อสักครู่นี้ แล้วค่อยๆดึงค่ะเราจะแค่ดึงแค่พอกระชับแบบนี้ไว้ก่อนนะ เส้นสุดท้ายค่ะหมุนซ้ายทีหนึ่ง ริบบิ้นนะคะตามแนวพับมาด้านหน้า และพลิกริบบิ้นกลับด้านค่ะ แบบนี้นะให้ไขว้กันนะ แล้วก็สอดค่ะ มาตอนนี้แล้วค่ะตอนนี้เราได้ริบบิ้นแบบนี้แล้วนะคะเราจะดูว่าจุดไหนที่ยังไม่ค่อยกระชับพอนะคะเราจะทำการดึงเพิ่มค่ะ เวลาเราดึงนะคะเราก็จะจับเขาตรงม้วนๆตรงนี้ค่ะ นิดนึงแล้วก็ดึงนะคะ กดเข้าลงมานิดนึง เพราะตอนนี้บางทีเขาจะเด้งอยู่ด้านบนนะคะเรากดเข้าลงมานิดนึงแล้วเราก็ดึง เขาก็จะไม่ค่อยเด้งเท่าไหร่นะคะเพราะตอนนี้อย่างเงี้ยเขาเด้งอยู่ด้านบน เราก็จะกดเขาลงข้างล่างก่อน นะคะแล้วก็ทำการดึงค่ะ แบบนี้นะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วค่ะสี่มุมแล้วนะเราได้แบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาทำนะคะ กลีบด้านตรงนี้ค่ะกลีบด้านข้างตรงนี้กันต่อนะคะ โดยที่เราจะเริ่มจากทางซ้ายนะคะเราจะเริ่มจากทางซ้ายก่อน เราจะพับริบบิ้นไปทางด้านหลังนะคะพับไปทางด้านหลังริบบิ้น บิดไปทางด้านหลัง ให้ปลายชี้ไปทางด้านขวาแบบนี้นะ เสร็จแล้วปลายริบบิ้นเราก็จะพับลงด้านหลังอีกครั้งหนึ่งนะคะ ปลายริบบิ้นพับลงข้างหลังอีกครั้งหนึ่งจุดที่สอดก็จะเป็นจุดเดียวกันนะคะสังเกตง่ายๆกีบนะคะยังเดิมคงเดิมอยู่เราก็จะสอดแต่ว่าเวลาเราสอดเราจะสอดใต้ของวงกลมตรงนี้เข้าไปค่ะ อย่างนี้นะคะเราจะสอดข้างใต้ของวงกลมตรงนี้ แต่เป็นแนวเดิมนะคะเขาก็จะค่อยๆออกมาทางด้านล่างอย่างนี้นะคะออกมาทางด้านล่าง จุดเดิมนะคะเพียงแต่สอดใต้วงตรงนี้นะคะ เอาใหม่นะคะริบบิ้นที่ทางซ้าย พับไปทางด้านหลังให้ปลายชี้ไปทางด้านขวาค่ะแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราจะพับลงไปด้านหลังอีกครั้งหนึ่งแล้วสอดค่ะ จุดที่บอกนะคะริบบิ้นจะออกมาทางด้านล่าง แล้วเราแค่ดึงแค่พอกระชับก่อนนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราหมุนมาทางซ้าย เมื่อกี้ให้เพื่อนสังเกตนิดนึงนะคะว่าเวลาเราจับสอดเนี่ยมันจะเป็นวงกลมที่สองนะคะลืมบอกไปนิดนึง เส้นที่เราจับนะคะเดี๋ยวดูใหม่ เราจับริบบิ้นพลิกไปทางด้านหลังค่ะแบบนี้นะ เสร็จแล้วจับริบบิ้นพลิกลงมาด้านล่างอีกครั้งหนึ่งนะคะ จุดที่เราสอดนะคะคือกีบตรงนี้ใช่ไหมคะหรือสังเกตอีกง่ายๆก็คือริบบิ้นอยู่ทางซ้ายเราจะนับดอกวงกลมตรงเนี้ย1 2แล้วเราก็สอด อันนี้คือจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะคะที่จุดที่จะสอดได้นะ แบบนี้ค่ะ แบบนี้นะ เสร็จแล้วหมุนมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นทางซ้ายพับไปทางด้านหลังค่ะแบบนี้นะ ปลายริบบิ้นพับลงด้านล่างอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็จะนับ1 2นะคะ หรือเราจะดูที่กีบตรงนี้ก็ได้แล้วเราก็จะสอดตรงๆไปตรงนี้ค่ะ เราจะจับกีบให้อยู่ด้านหลังวงกลมตรงนี้นะคะเราไม่ให้เขาอยู่ด้านบนนะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ เส้นสุดท้ายค่ะ ริบบิ้นจับพับไปทางด้านหลังค่ะ เสร็จแล้วพับริบบิ้นลงทางด้านล่างอีกครั้งหนึ่ง แล้วเราก็จะสอดนะคะเที่ยวนี้มันมีกีบนี้บังอยู่เราจะมุดเขาเข้าไปข้างในนะคะสอดเข้าไปด้านล่างนะ สอดเขาเข้าไปด้านล่าง แล้วค่อยๆดึงริบบิ้นออกมาค่ะ พอเราได้แบบนี้แล้วตอนนี้เราดูว่าเส้นไหนเนี่ยที่มันดูหลวมนะคะ เราก็จะทำการจับเขานะคะดึงอีกครั้งหนึ่งนะคะให้กระชับนะคะ ทั้ง4เส้นเลยนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าเส้นไหนหลวมไหม ก็จะดึงเพิ่มนะคะ ตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วค่ะเพื่อนๆได้แบบนี้แล้วให้เราพลิกกลับด้านนะคะเราจะทำการตัดปลายริบบิ้นออกนะคะตัดชายนะคะ เวลาเราตัดตรงนี้มีกลีบอยู่นะคะอันนี้อยู่ให้เรากระดกเขานิดนึงแล้วก็ตัดเข้าไปข้างในค่ะ แต่เวลาตัดระวังโดนกลีบที่อยู่ด้านล่างด้วยนะ ต้องค่อยๆนะคะ แบบนี้ค่ะ หมุนนะคะกลีบนี้นะเราจะกระดกเขาลงมานิดนึงแล้วทำการตัดค่ะ ทำแบบนี้ทั้ง4มุมเลยค่ะ ก็จะได้นะคะ เหรียญโปรยทานนะคะเหรียญโปรยทานนะคะดอกกุหลาบนะคะรูปแบบใหม่นะคะเพื่อนๆ แบบนี้ค่ะสวยงามน่ารักมากเลยทำไม่ยากนะคะเพื่อนๆแบบนี้ค่ะสวยงามน่ารักมาก มือใหม่ทำได้นะคะ คลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ